ถ่ายความแห้ง ดูมะลุมก็มีเอ้ยมะลุมดอกแคก็มีดอกแคไม่อยากจะออกดอกเลยมันแรง ที่ไหนฝนที่ไหนตกก็พามาทางนี้มั่งดูดิ ดูดอกแคดิ ขนาดมีบ่อนะ บ่อพักน้ำล้มจะขุดทำไมร้องไว้ ในนาต้นดก ในนาต้นดกเหี่ยว น่าสงสารอย่าไปมุมนี้ ค่อยๆขยับไปมุมนี้ ไปมุมนี้ไปมุมนี้อุ๊บ ต้นหญ้า ดูต้นหญ้า อุ้ยดูต้นหญ้านี่ไม่ได้ฉีดยา หญ้ามันยังแห้งเลย คุณกายหลบๆมนุษย์ให้ดีนะ หลบๆมนุษย์สองขาให้ดีนะ อย่าไปซีกโน้น ดูดอกแข ดอกแข แขเตี้ย เหลืองไปหมดเลย ตอนนี้ จะออกดอกให้กินไหมจะสิ้นปีอยู่แล้วจะสิ้นปีอยู่แล้ว มาหลุมออกดอก เดินไม่ได้ ลงไปไม่ได้ตกแน่เลย กล้วยยังเหี่ยวตายเลย กล้วยยังเหี่ยวตายดิออกเขือแล้วดูดิ แล้วขนไม่แห้งเลยฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่ง น้ำลดก็ไม่ได้ น้ำสระน้ำประปาแห้งแล้วน้ำประปาก็แห้งแล้วจะไม่มีใช้ ขนก็จะไม่มีใช้ น้องฝนไปไหน น้องฝนไปทางไหนหมดน้องฝนไม่มาตกทางนี้มั่งเลย น้องฝนไม่มาตกทางนี้มั่งเลย ดูดอกแค ดูกล้วย ไม่รู้ ผีมาน้ำมันไม่เหม็นเนี่ยน้ำมันรถเครื่องมั้ง มันเครื่องรถน้ำมันเครื่องรถอะสิ นี่ก็ ไปแล้วมาดูดอกแคแห้งมาดูดอกแคแห้งมาลุมเหี่ยว